โรงทานนะคะก็เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะผ่านไปผ่านมาก็มา
แม่จะไปเข้าโรงเรียนละ เร็วลูกรอเล่นน้ำ
เราเล่นน้ำแล้วมันคิดเมย์อยู่ในกระเป๋าสีเหลือง
คืออะไรลูก
อันนี้จุดเริ่มต้นจะถ้าเราตาย เรามาเกิดตรงนี้
มันไม่ใช่เกมลูกนี่มันเล่นน้ำ โชว์แม่นี่ลูกโชว์แม่นี่ขึ้นไปข้างบนนะ ไหลลูกไปแล้วดูลูกเร็วไหลแล้วไหลแล้ว เร็วลูกไหลแล้ว ไหลลูกไหลแล้ว
เรือมันโดน
มากางเต็นท์ที่นี่เหรอ
เรือมันโดนพัดค่ะแม่
มาลองเต็นท์ใหม่
คืนนั่นอะไรอ่ะ K2 อ่ะ
นะคะ
เอาเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
ทำไมเขาไม่ขอโทษเลยวะ
ไป
พูดใหม่
เรือ
พูดใหม่ครับ โกโก้อร่อย
ไม่ใช่ไอติมเหรอ
ยิ่งชงยิ่งขาว
เวลาเราขอความช่วยเหลือต้องทำไงครับ
เป่ายุบโล
เป่านกหวีดไม่ใช่ลูกโป่งลองทำดิ ทำไง เร็วๆขอความช่วยเหลือ อ้าวยังไม่รู้เรื่องอีกแม่ไม่เรื่องไม่เรื่องอีกเร็วเร็วเร็ว
น้องมันไม่สบาย
นี่นะ
เช้าตื่นสายได้ใช่ไหม
น้อยไม่สบายใช่ไหม
หนูไม่สบายหนูปวดหัวแล้ว
เหรอ เมื่อกี้ก็กินก๋วยจั๊บไป2ถ้วยแล้วนะน้อย
Birthday to you. Happy birthday to you.
เอามิวเข้าไปใกล้ๆเป่าคนละอันมิว
Happy birthday, happy birthday to you.
มิวเป่าใกล้ๆเร็วมิว เหลืออีกอันนึงเร็ว นี่เหลืออีกอันนึง เร็วเร็วเป่าอีกอันนึง เร็ว เป่าแรงๆแรงๆอีกอันนึง ให้มิวเป่า